ไม่ใช่แบบแค่ตรงนี้แล้ว
วอนซะแล้ว
เอออย่างงี้มันวอนวอนวอนซะแล้ว
อย่างนี้ต้องวอนวอนวอนซะแล้ ว
เฮ้ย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 
อยากอยากให้เจ้าของเพลงนะ
แหมก็เพลงพี่ฮิตเจ้าของเจ้าของเพลงค่ะวอน
ถามพี่บ้างไหมว่าพี่อายไหม
พี่จะอายทำไม
ไม่อายไม่เคยอายไม่เคยอาย
แม็ก
กำนันบุญกำนันบุญ
แม็กกี้
เมื่อวานนะคะก็เป็นวันเกิดของพี่หนุ่มนะคะอายุก็
วอน
สามสิบสอง
ใช่
สามสิบต้นต้นสามสิบต้นต้น
กิฟน่ารักมากกิฟใช่
วันเกิดพี่หนุ่มพี่หนุ่มจะเลี้ยงอะไรพวกเราอ่ะ
ไก่ทอดเดชา
ไก่ทอดเดชาเหรอ
เฮ้ยไก่ทอดเดชา
ไก่ทอดเดชา
เฮ้ยเจ้าของเจ้าของไก่ทอดเดชามาเร็ว ไก่ทอด
ช่วย
เฮ้ยมีมี
บัญชา
โปรโมท
เดลิเวอรี่ป่ะวะ
มีเดลิเวอรี่ป่ะ
มีเดลิเวอรี่เปล่าส่งส่งวะ
เออเออ
มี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 
มีอยู่แล้วพี่แต่วันนี้วันนี้ไม่มี
มี
เอาเหรอโอ้โหอะไรแค่อยุธยา
ส่งอยุธยาไม่ไหวอะ
เป็นพูดตรงๆว่าไก่ทอดเดชาเป็นไก่ทอดที่อร่อยมากครับ
เอง พี่หนุ่มกินแล้วใช่ไหมคะ
อยุธยาก็เกินไป
กรอบนอกนุ่มใน
เขาขายอยู่หาดใหญ่ไม่ใช่เหรอพี่
อ๋อตอนนี้มาอยู่เรียบทางด่วนแล้วเขาเรียกอะไร
แล้วรสชาติเป็นไงรสชาติโอเคปะ
อร่อยมาก
หอมเจียวเขาบอกสุดยอดเลย
หอมเอ้ยหอมเจียวอร่อย
เหรอ
ใช่
หอม
เจียว
หอมเจียวอร่อย
เจียว เวลาเราไปเงี้ยเราไม่ต้องสั่งไก่ก็ได้พี่ครับหอมเจียวหน่อยครับอะไรเงี้ยอร่อยอร่อยมาก
หอมเจียว ไก่ไก่ที่ไหนเหมือนกันแต่หอมเจียวที่นี่เขาบอกสุดยอด
สุดยอดมากหอมเจียว
อ๋อให้ไปซื้อหอมเจียวที่นี่มากินนะคะ
ไก่มาจากบ้าน
เออ
อันนี้ก็หอมเจียวครับ
ตอนตอนเช้ากรอบไงนะสามทุ่มก็กรอบอย่างนั้น
แล้วไก่ไม่เป็นไรครับ ผมเอามาจากบ้าน
ทำไมครับ
ใส่ใส่ใส่สารกันบูด
ไม่จะ บ้าเขามีวิธีทอดแบบกรอบๆอร่อยสมมุติว่าเราเราไม่ชอบกินไก่ที่นี่เรา
อ๋อ
เรา
สามารถโทรไปอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะที่มีหนวดหนวดอ่ะ
สั่งหอมเจียวอย่างเดียว เค เอฟ ซี
อ๋อ เค เอฟ ซี
เอออันนั้นเราโทรมาสั่งปุ๊บแล้วก็สั่งหอมเจียวที่ไก่ทอดเดชาได้
อร่อยนะ
<laughs> รับรองอร่อย
เฮ้ยเขามีชาชักด้วยมีชาชักเปล่า
อ่า ใช่กินแล้วทักไง
มีมีชาชักเปล่าหรือว่ามีแค่วันเปิดตัว
มีมีมีชาชักด้วย
เราโฆษณาขนาดนี้แล้วเขาจะให้อะไรเราปะเนี่ย
เขาไม่ให้หรอก
หอมเจียวที่ไหน
แล้วนั่นแล้วนั่นทำไมพี่บ๊วยหนวด